เจอ ดราม่า เจอคนด่า คนนินทานะคะ รวมถึงคนใส่ร้าย เราจะรับมือแบบไหน การรับมือนะคะ ด้วยกัน สาม วิธีนี้เลยค่ะนะคะ สาม วิธีนี้ให้เราคิดไว้ก่อนเลยค่ะนะคะ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ท่านยังเจอคนใส่ร้าย เจอคนนินทา และเราเป็นปุถุชนคนธรรมดายังไม่บรรลุธรรม ยังไม่เป็นพระอริยะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่ในส่วนของโลกธรรมแปดอยู่แล้ว ฉะนั้นข้อแรกให้เรานะคะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นธรรมชาติของโลกมนุษย์ค่ะ เป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดมันเป็นนะคะ ปุถุชนนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าโลกธรรมแปดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่มีอะไรอยู่กับเราถาวรนะคะ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ เจอให้เราแค่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะการยอมรับมันจะทำให้จิตใจเรามัน มันเบาผ่อนคลาย และให้เรานะคะ มองย้อนค่ะ การที่เราจะยอมรับเรามองย้อนไปอดีตที่ผ่านมาเราก็เจอการนินทามาเยอะแยะเลย เราก็เจอคนเคยใส่ร้าย เราก็เคยเจอคนไม่ดีกับเรามาเยอะแยะ แต่เรายังผ่านมาได้เลย ฉะนั้นวันนี้หากเราเจอเราก็แค่ยอมรับ แล้วกาลเวลาจะนำพาให้เราผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ค่ะ นั่นคือข้อแรกยอมรับและให้คุณนึกถึงนะคะ อ่า นึกถึงสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ นึกถึง อ่า คำสอนก็ได้ค่ะ นึกถึงเลยค่ะ ขนาดนะ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังเผชิญเลยนะ และหากเราลองดูนะคะ คนที่อยู่ในยศสูงๆ คนรวยคนจนทุกคนเจอหมดนะคะ อ่า เวลาเรานะคะนำจิตเราค่ะไปเปรียบเทียบนะคะ กับจิตคนอื่นเขาก็เจอเหมือนกับเราหมดแหละนะคะ มันก็จะทำให้เราอ๋อเข้าใจมากขึ้น วางใจได้เป็นค่ะ ไวขึ้น ฉะนั้นข้อแรกวางใจก็คือการยอมรับค่ะ ส่วนข้อที่สองค่ะ เรากำลังเผชิญนะคะ เผชิญกับคนด่า คนใส่ร้ายนะคะ คนนะคะ คนนินทานะคะ หัวใจสำคัญข้อที่สอง ต้องรู้จักนิ่งให้เป็น ฉลาดทางอารมณ์ให้เป็นค่ะ ความนิ่งความสงบของคุณเนี่ยแหละนำพาให้คุณค่ะนะคะ แก้ปัญหาได้ ชนะปัญหาได้นะคะ เพราะความนิ่งมันถึงจะแก้ปัญหาได้ การรอให้เป็นค่ะ รอจังหวะให้เป็นความสงบทางจิตใจคุณเนี่ยแหละนะคะ ฉะนั้นข้อที่สองคือทำให้จิตใจเราสงบผ่อนคลายเบาบาง แล้วรอเท่านั้นค่ะ รอให้จิตใจมันนะคะ สงบก่อน ถ้าเรายังคิดวิธีแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ หรือเรากำลังเผชิญดราม่าอยู่นะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้โซเชียลมีเดียนะคะ เราเป็นดาราดัง เรามีอาชีพอะไรที่กำลังเจอดราม่า หรือเจอเพื่อนฝูงสังคมในที่ทำงานเล่นงานเรานะ นี่เป็นการยกตัวอย่างนะคะ รอก่อนค่ะ สงบก่อน ความสงบของจิตเนี่ยนะคะ ความสงบของจิตเราเนี่ยแหละนะคะ รอและสงบนะคะ อย่าโต้ตอบ อย่าพูด อย่าทำอะไรทั้งสิ้นค่ะ แล้วความสงบเวลาจะช่วยรักษาสถานการณ์นั้นให้กับเราเอง ฉะนั้นข้อที่สอง รอเวลาสงบค่ะ สงบจิตสงบใจ ข้อสุดท้ายเลยค่ะ สำคัญที่สุด เพราะทุกสิ่งทุกอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้จิต จิตของตัวเราค่ะ อยู่ภายใต้จิตของตัวเรา ฉะนั้นข้อที่สามนะคะ จิตเราเนี่ยนะคะ มันนะมักจะวิ่งไป ไปยึดไปเกาะสิ่งนู้นสิ่งนี้ เราอย่าให้มันอยู่เฉยค่ะนะคะ ไม่อย่างนั้นค่ะ มันก็จะวิ่งไปคิดเรื่องที่เรากำลังเผชิญ คิดถึงคนที่นินทาเรา คิดถึงคนที่ใส่ร้าย หรือคิดถึงเรื่องราวที่ดราม่า ฉะนั้นอย่าให้จิตเราอยู่เฉย ให้มันไปรู้อยู่กับพลังบวกๆ พลังคลื่นดีๆค่ะ ให้ไปรู้นะคะ วันนี้นะคะ ในช่องนี้จะมุ่งเน้นสอนเรื่องจิตวิญญาณ สอนเรื่องสมาธิ แล้วนำกระบวนการวิทยาศาสตร์เอามาแบ่งปัน ฉะนั้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ เราจะต้องอยู่ในคลื่นพลังบวก คลื่นความสงบ คลื่นตั้งแต่ความถี่นะคะ ความถี่นะคะ ที่ผ่อนคลายขึ้นไปค่ะ เขาเรียกว่าอัลฟาขึ้นไปนั่นเองนะคะ แล้วเราจะอยู่ในคลื่นนี้ มีวิธีการอยู่ในคลื่นความผ่อนคลาย ความสงบแบบเนี้ย มีวิธีการที่จะทำให้จิตเราอยู่ในคลื่นเนี้ยได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ให้เราเลือกให้มันเหมาะตัวเราเอง วันนี้อาจารย์ยกตัวอย่าง เราไม่เคยฝึกสมาธิ เราไม่สามารถฝึกได้ แต่เราชอบฟังเสียงสวดมนต์ เราก็เลือกฟังเสียงธรรมะ เสียงสวดมนต์ค่ะ เราชอบเป็นเด็กนอก อ่า เด็กนอก เราชอบเด็กนอกแต่ แต่สนใจเรื่องคลื่นความถี่ เราก็ฟังคลื่นความถี่ของนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่แบ่งปันก็ได้ค่ะ อย่างเช่น คลื่นความถี่อัลฟาต่างๆค่ะ เราก็มาเสียบฟังค่ะ หรือดนตรีคลาสสิกค่ะ อ่า นะ ดนตรีคลาสสิกที่มันอยู่ในคลื่นอัลฟาต่างๆค่ะ เราก็เลือกมาฟังค่ะนะคะ อย่างเช่นนะ อ่า เราอาจจะไปเลือกนะคะ ฟังดนตรีนะคะ เขาเรียกว่าดนตรีทิเบตนะคะ หรือ อ่า เป็น อ่า ดนตรีที่นะคะ มี เรื่องของนะปรับอารมณ์ของเราค่ะ เราก็ไปเลือกนะคะ นี่คือการตัวอย่างนะคะอ่ะถ้าระดับ สูงขึ้นมาอีกหน่อย เราผ่านการฝึกจิต ฝึกสมาธิ เราก็อาจจะทำสมาธิค่ะ สวดมนต์ทำสมาธิค่ะ นี่แหละคือการให้จิตเรามันไปโฟกัสอยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งค่ะนะคะ จิตโฟกัสไปอยู่ที่บทสวดมนต์ จิตโฟกัสไปที่หูฟังค่ะนะ จิตโฟกัสไปที่หูคือการฟังเสียงสวดมนต์ ฟังเสียงดนตรีค่ะนะคะ ฉะนั้นให้จิตมันโฟกัสไปอยู่นะคะ อยู่ในอายตนะทั้งหกค่ะ แต่ นะคะ แต่การโฟกัสลักษณะแบบนี้หมายความยังไง ต้องโฟกัสแค่ รู้เฉยๆ ดูเฉยๆค่ะนะคะ โดยที่จะต้องมีสิ่งอื่นๆมาประกอบนะคะ เป็นการโฟกัสไปที่เสียงค่ะนะคะ ถ้าเป็นอายตนะ อายตนะทางหูก็คือการฟังเสียงสวดมนต์ เสียงดนตรี ถ้าโฟกัสไปที่อายตนะทางปาก นั่นหมายความว่าเราต้องพูด พูดและเราก็ดูรู้อยู่กับคำพูดค่ะ ดูรู้อยู่กับคำพูดนั่นคือการสวดมนต์นะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธสวดมนต์นะคะ หรือพุทโธพุทโธ ถ้าเป็นชาวตะวันตกเขาก็จะมีคำพูดเหมือนกัน มีบทสวดมนต์เหมือนกันนะคะ ในตะวันตกที่เขาสอนกันก็จะมีการ อ่า ใช้คำพูดฮิวก็มีค่ะ แล้วแต่เราจะไปเลือกค่ะ เราชอบแบบไหนเราก็ไปเลือก นี่คือ อายตนะทางปาก คือไปรู้ทางปากด้วยคำพูด เช่นเราพูดคำว่าพุทโธ เราก็รู้อยู่กับคำพูดนะคะ หรือเรารู้อยู่คำพูดว่าขอบคุณ ขอบคุณ อ่า นะคะ นี่คืออายตนะทางปาก อายตนะทางตาก็คือการดูค่ะ ดูนะคะ เช่นดูภาพด้วยความสงบอยู่ที่ภาพค่ะ จินตนาการดูไปที่ภาพนั้นค่ะนะคะ เป็นการดูด้วยจินตนาการไปที่ภาพ เช่นเราดูไปที่ดวงกสิณค่ะ น้ำดินลมไฟนะคะ ดูจินตนาการไปที่แสงภาพต่างๆ พวกนี้เป็นการดูผ่านอายตนะทางตา สิ่งที่เห็นนะด้วยตาเราค่ะ ดูลักษณะกิริยาและเข้าไปรู้ในกิริยา เช่นเราอาจจะไปดูภาพดูอะไรที่ทำให้จิตใจเรามันผ่อนคลายเบาสบายนะคะ อย่างเช่นสมาธิที่มีให้การฝึกการดูนะคะ เป็นภาพแสงวงกลมวงกลมเราก็ดูค่ะ มีตัวอย่างเยอะแยะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ส่วนอายตนะทางใจคืออะไรใจเราคือตัวรู้สึกภายใน ตัวรู้สึกภายในเรา เราก็รู้สึกภายในเราอยู่กับกายเราก็ได้อยู่กับกายเรา รู้สึกอยู่กับลมหายใจเราคือเอาตัวรู้สึกภายในเรารู้สึกอยู่กับลมค่ะนะคะอ่าหรือเอาใจเรารู้สึกอยู่กับดวงอะไรบางอย่างนิมิตบางอย่างอะไรก็ได้อยู่ที่เราฝึกเรามีพื้นฐานฝึกแบบไหนครูบาอาจารย์แบบไหนนะคะได้หมดนี่คือยกตัวอย่างนะคะคือการนะให้จิตเรามันไปรู้ไปดูอยู่กับบางอย่างกิจกรรมบางอย่างหรือรวมถึงอาจารย์แบบที่อาจารย์บอกนะคะทำไม่ได้เลยออกกำลังกายให้จิตมันโฟกัสอยู่ในคลื่นบวกๆนะคะอยู่ในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งค่ะนี่ก็คือทั้งหมดสามข้อค่ะจะช่วยลด นะคะสภาวะจิตเราที่เรากำลังเจอนะคะเรื่องราว ดราม่าคนใส่ร้ายคนนินทาแล้วเราเอา นะทั้งสามข้อเนี้ยเอาไปทำนะคะเอาไปฝึกในสถานการณ์นั้นค่ะนะคะสรุปคือยอมรับก่อนข้อแรกคือยอมรับนะสิ่งที่เกิดขึ้นสอง รอเวลาสงบนิ่ง นิ่งไว้และรอสามเอาจิตเราไปอยู่ในคลื่นตั้งแต่บวกจนถึงคลื่นความสงบคลื่นอัลฟาแกมมาระดับสูงค่ะนี่คือสามข้อแล้วเวลาเราอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆสถานการณ์นั้นมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วความสงบของจิตเราเนี่ยแหละเราจะรับสถานการณ์นั้นได้และแก้ปัญหาได้เขาเรียกว่าวางใจให้เป็นนะคะฉลาดทางอารมณ์ให้เป็นทุกสถานการณ์เราก็จะผ่านตรงนั้นไปได้และเราก็จะมีปัญญาข้างในแก้ปัญหานั้นได้ด้วยสติบวกปัญญาค่ะนี่ก็คือการแบ่งปันสถานการณ์การที่เราเจอเรื่องราวร้ายๆเราจะรับมือด้วยสามวิธีนี้ค่ะสวัสดีค่ะนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะการวางใจให้เป็นค่ะสวัสดีค่ะ